ก็ประมาณนี้แหละบ้านสีเขียว
สบายดีพี่น้อง
แต่ละวัน
ลงสลายทำข้าวกิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้า
จ้า
สวัสดีครับผม
ลุง
สวัสดีครับ
สบายดีครับผม โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก สวัสดีก่อน
สมปะแป๊บ่ถ้าเป็นภาวะสิเหตุ
สบายดีก่อนลูก
ไปดีป้าลุงไหมลูก
สบายดี ทุญ่าทุญ่า โอ้ย อารมณ์บ่จอย
ไม่เอา
อารมณ์บ่จอย
มันจะ
อารมณ์อยาก
มาถ่ายคลิปให้คุณหน่อยเด้อกูสิไปเกลือปลาก่อนหน่อย
อารมณ์อยาก
อยากก็อยากจะกอง
อยาก อยากแต่ของเย็น
กินน้ำลูกปีปัน เบิด
อยากแต่ของเย็น
ไว้ไว้มันจะทอดกินคนอื่น
อ่ะคือว่าบักละลายมันไปกิน
นี่นะตัวตัวผู้มันตายเต็มตู้เย็นนี่
ไปละลายในสาย
ตัวน้อย
โอ้
ออกมาใหม่เห็ดปลาแดกหรือไหม
จะเอาไปไว้อย่างนี้ในตู้เย็น
ตายยังบ่ได้
เอาคืนนี่ดิ
น่ะปลาโรดนะออกมาแน่ อีแบบไปใส่ไว้ยังก่อนในสองแคงนะบ่
คืนนี้แม่มันเลือกออกนี่ดิ
โอ้จะเป็นศาสตร์เด้เอาออกจากสองแคงนะ
ฉันกินอีกแล้ว
กินตัวใด เดี๋ยวจะหาย
โอ้ยโตเลย มันลายปวดเลยได้
อืมไปตากินลงเครื่องหนึ่ง
บ่เอา
เห็นอะไรเอา ตกลงจะเอาหรือไม่เอา
เอาครับเออ ไปเอาตัวนั้นไปลูกไปตัวนี้ไม่เย็น เร็วได้ไหม
เอาเลยเข้าห้องนอนเนาะ
มาไปเร็วแล้ว
เอาก่อนเนาะ ยันบ่เอาอยู่
โอ้ย กลับบ้านออกมาก่อน
เอา อยู่เนาะ เอา
ไป
เอานอนเนาะ
ใช่ว่าไม่อัน ไม่เสียบลูกชิ้นไม่ใช่บ่
วุ่นวายมากเลย มันกวักมือแบบแบบมันอยากกินน่ะ
อยากอยู่บนมือ
ขนาดว่ามันยังมันเป็นนะพี่น้องเอ้ย
กินอยู่เบิดมือ มาเฮียนมาซื้อยังก็อยากเอาเอานั่น
ทุนกับกำไรก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไปดูคือว่าของ
มา
ก่อน
ศพป้าแป้น่ะอีแม่แป้งมาเรียบร้อยนี่นะนี่
เดี๋ยวคือยังสิมาใส่อันนั่นใช่
โอ้ยแล้วเบิ่งร่างแป้งมาเรียบร้อย
น้องแมวเส้นอยากใส่อะไรบ่ไปลงกับ ด้วยขี้หันหัวมันไป
มาดามเอื้อยนะคะ
จำเจียวให้
น้องสาวหล่าขี้ข้านน้องสาวหล่าคือคือบ่เฮ็ด คือบ่เฮ็ดกับข้าว
ค่ะ
ค่ะ อิหยังปลาเค็งมันคือหนังแนวนั้น
ใส่
<coughs> น้องสาวหล่าคือบ่เฮ็ดกับข้าวซะบ่ ไม่เฮ็ดบ่แซ่บพี่น้อง อย่าให้มันทำเลย
หาเยอะ มาเลย
อีนี่ยิ่งแล้วยิ่งแล้วใหญ่อีนี่
ค่ะ สาเหตุที่ไม่ทำอะไรก็อย่างนี้เลยค่ะ
อืม แล้วใหญ่
จะหาผัวก็จะหาผัวคนทำกับข้าวเก่งๆ แต่ไม่มีใครเอาหรอก ขี้เกียจไง
โอ้ ไปหาผัวทำกับข้าวเก่งๆกูอยากแต่มันเซิงมึงเก่งหั่น หนาวมึงเอ้ย
ป่นปลาดุกหรือป่นกบหืม
เอา
เอาดู
มึงตามไหวให้อามึงปรุง
โอ้โน
มึงอย่าเชียวนะ
เป็นแต่เซลล์อย่างเดียวเหรอ ไม่ไหวไหม
ช่วยหนูด้วยนะคะ หัวปลาดุกจิกไว้
อืมอ่ะป่นจากตัวคะสามสี่ตัว
นี่เด้ในปลาเค็งที่เราซื้อมานะแม่นบ่ ซื้อมาหนึ่งร้อยเมื่อกี้นะโลละห้าสิบบาท อืม
โอ้ยป่นจากสามตัวกับพอที่ แล้วก็ซดน้ำ
เออเอออีกเลยถูกต้อง
บัดตัดแจวออกได้ซะเพชรนี่
มาดาม
แจวอะไรตัดออก
เอามาพริกออกก่อน ครึ่งหนึ่ง
สีใส่ออกยัง
อุ้ยอย่างร้อนๆฮะตามเบิดบ่
สิใส่เอาเฮียงจักหัว
ตัก ตักเอาแต่หัวมันแล้วก็
จิกลงบนหัวน่ะเออบนคอหั่นเอาจนสิฮอดตกแล้วบัดนี้จนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ แล้วก็ตำเลย แล้ว
อืม
เดี๋ยวไปอเมริกา
ก็ตำ
กินทั้ง นี้ใช่ไหม
เออ
เออเอาหัวมัน
อืม ถูกต้องที่สุด ถูก พอ จับกล้อง กูจะตำนี่ เอาลงโขกหากล่อง เอาลงไปโคกสิ อ๋ออย่างนั้นแหละ ก็จังได้อรรถรสเอา จุดโฟกัสมันเคลื่อน บ่ได้เอาก้างออกได้พี่น้องเอ้ย
ค่อยใส่น้ำ
เคยเห็นแต่ในตลาดอยู่กรุงเทพนะ มี อั่น ปลาดุกต้มปลาร้าบ่ แล้วเขาเจ้าไปเฮ็ดแนวใดกินวะ เขาเจ้าตำให้บ่ หรือจั่งใดวะ เอฟ ซี บอกว่ามาเที่ยวกรุงเทพแหน่เด้อบ่าวบอย โดย โดย สิไปอยู่ อยากให้เอื้อยได้ผัว อั่น เมืองนอกอยู่เดะนี้ พอสิได้ไปส่งมันอยู่สนามบิน
ค่าตั้งกล้อง ค่าตั้งกล้องรุด
มันหลุดไปทางใด
จับบ่ดี โอ้ยไผสิมาเอาเด้บ่เฮ้ย
ไผสิมาเอากะเทยต่ำต้อย อย่างหนูคะ เอาน้ำลงค่ะหนู ใส่บาง ใบขิงน่ะใส่อยู่ไส
ใส่อัน หัวฝักบัวเลย
อันนี้ก็สิเป็นย่างปลาเข็ง ไฟอ่อนอ่อนบ่แม่นไฟแรงแรงเดะ ไฟแรงแรงมันสิไหม้ นี่ก็ไฟก็แรงเติบอยู่
เนี่ยมีหมักอันนี้บ่
เนี่ย
มีตำหมักถั่วนี่
เบิดแล้วเป็นปลามาทำเบิดแล้ว
อย่าสุตำอย่าสุตำ จ้ำแจ่วหั้น
อร่อยเนาะ
นั่นเด้
ไป
น่ะนะ บีบบักนาวลงโลด จบ สาเหตุที่ไม่ตำบักถั่วใช่ไหม
ตำกัน
เพราะว่า
อ่านก็ได้แกงอะไรก็ได้
พอมันเผ็ดอยู่บ่
มีเพชรก็ลง
น้องเพชรเดบนาคือเพชรใช่พริกอีกแล้วนี่
เน้นมันก็สิออกมาแบบนี้
ซิมเบิ่งก่อนแน่เจ้าเพชรปะโท ในมันอยู่ในโขกนะ อืมอืม
ใส่เกลือกับแป้งนัว น้ำปลากับแป้งนัว
มันจะจวดนะ
น้ำปลาเบิดบ่นี่
ยัง
มันหั้นแหละเมื่อคืนนี้ขนาดปลาข่อก็ยังมัน กินไปกินมาแล้วกูเลี่ยนเยอะเมื่อคืนนี้กูจะกินสิบ่เบิด มืดฟ้ามัวดินมาแล้วก็เงียบไปเลยพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมี ส้มปลาน้อยของอีแม่เอาลงมาให้ คือบ่เห็นโตมันวะ เห็นบ่ อื้อ น้ำลายแตกเด้
ที่สวนน้ำอยู่บ่ เอาใส่
อิหยังคือสิเป็นไวแท้แม่
ต้องสดนะ
อันนี้จะบอกว่ามันดิบนะทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าก็กินแบบนี้เนาะ แซ่บ แซ่บแน่นอน บอกเลย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นก็สิเป็นจ้ำแจ่ว หัวปลาก็จะลงหั่น เอาน้ำต้มลงไป เทแป้งนัวลงใส่ แซ่บแน่นอนพี่น้อง แซ่บแล้วนี่ มึงซิมมึงแล้ว
ยังไม่ได้ปรุง
โอ้ย พอ